ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วค่ะข้าวเหลืองเต็มทุ่งบางทุ่งเพิ่นก็เกี่ยวเอาค่ะ บางทุ่งเพิ่นก็เอารถซอยรถเกี่ยวซอย นี่ค่ะเพิ่นเป็นมัดเพิ่นกู้แล้วค่ะกู้มัด เพื่อจะเตรียมท่อนกันสี ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเนาะค่ะนี่เพิ่นก็เอารถเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว เกี่ยวเอาใส่รถเกี่ยวต้องเอาขึ้นไปตากนะค่ะตากให้มันแห้งไล่ความชื้นออกสี่ห้าแดดข้าวให้มันแห้งเพราะว่าเราจะได้เก็บไปโดนๆถ้าเราบ่ตากไว้ให้มันแห้งนี่มันก็สิมีความชื้นเนาะค่ะอาจเกิดมีเชื้อราเชื้อหยัง เก็บไว้กินบ่บ่ถึงข้ามปีนะคะมันอาจสิเป็นเชื้อราอ่านี่ค่ะ อ้ายฝากตรงนี้เพิ่นก็เกี่ยวเอาค่ะเอามือเกี่ยวเอา นี่เพิ่นมัดแล้วค่ะ มัดแล้วเรียบร้อย นี่เนาะค่ะ ไกลๆพู้นเพิ่นก็เกี่ยวค่ะเกี่ยวมือ มองไปไกลๆพู้นเพิ่นก็ใช้รถเกี่ยวเนาะค่ะแต่ว่าอีกนาตรงนี้ติดกันนี่เพิ่นเอาคนเกี่ยว อ่ายังเป็นวิถีชีวิต ที่เอาคนเกี่ยวอยู่เนาะค่ะ เพิ่นเอาคนเกี่ยวข้าว โอ้ยยายเกี่ยวไทบ้านใดเนี่ย จ้างไทบ้านใด แต่ โอ้สิไปนาวารินน่ะ ยังยังบ่แล้ว อันเพียเพิ่นอยู่เพีย นี่เพิ่น จ้างคนลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะนี่ อีกฟากกันพุ่นเพิ่นก็ใช้รถ อื้อทาง นี่ค่ะยังใช้เคี่ยวเกี่ยวข้าว ยังเห็นยังมีอยู่เด้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ส่วนมากคนเพิ่นก็สิใช้รถกันในการเกี่ยว ออกมานาน้องวารินค่ะมาถามว่าน้องวารินแล้วข้าวหรือยัง อ๋ออีกนาทุ่งนี้ อีกนาทุ่งนี้เพิ่นก็เอาคนเกี่ยวค่ะ ร่มหลากสีอยู่กลางทุ่ง ร้อนก็สิได้ซนร่มกัน เฮ็ดกับข้าวเลี้ยงแขก ออกมาเล่นทุ่งนานำน้องวารินค่ะ มาเบิ่งว่าน้องวารินได้เกี่ยวข้าวหรือยัง แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวค่ะ ของสาวอีสานก็ยังบ่เกี่ยวคือกัน รอรถเพิ่น ไปสวนค่ะ ที่นี่น้องวารินว่า พากันไปเอาด่างใหม่มาค่ะ สิมาใส่ด่าง สิลองใส่ด่างเบิ่งเนาะค่ะ อีกฝั่งข้างๆนั่นเพิ่นก็เกี่ยวข้าว ค่ะ เพิ่นเกี่ยวข้าว เอาเกี่ยวมือเอา
เออเสียหาบักหอยมานั้นไม่เปียงกูอยากเกียงแต่พวกผู้เฒ่าคนอยู่บ้านเนาะ
น้องวารินเฮ็ดเฮ็ดร่องห้อง
ทางยายคุ้ม
สิใส่ด่างแล้วก็เก็บยอดผักบุ้งพร้อม
ยายผักบุ้งงามหลาย
ยอดผักบุ้งงามกินข้าวเที่ยงพร้อมเนาะค่ะ บ่ได้มาสวนน้องวารินโดนเนาะค่ะ กับคุณยายอ่อนนะ มาเบิ่งผักเพิ่นนี่มีแต่ต้นงามๆแล้วเพิ่นปลูกพริกปลูกมะเขือไว้อีกแล้ว วันนี้สิขออนุญาตเก็บหมากแข้ง
หาเอาจ้า
มะเขือพวง
ผักปลอดสารกินได้เลย
เออ นี่ค่ะ พอดีรอรถเกี่ยวค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เลยออกมาเล่นกับน้องวาริน เพราะตอนนี้น้องวารินเฮ็ด เฮ็ดทาง สิพากันใส่ด่าง ด่างนี่พากัน พากันไปซื้อมาด่างห้าเซนเนาะ แม่นบ่วาริน
จ้า
จ้านี่ค่ะ ด่างห้าเซน สิพากันใส่ สิใส่ลองเบิ่งค่ะ จากห้องตรงนี้
โอ้ปอดก้อนนี่เป็นตาส่วนใช่ไหม
มามุมนี้ก็เป็นบักพริก บัก บักแข้งหลายด้วยนะวะ หลายต้น
จ้ายาย ยายรอบเบี้ยมาให้กินนี่
อืม
ที่ไม่ให้
ผักแข้งผักชี พริก เก็บผักชี
ตายให้เจ้าแล้วมาต้มหมกแข้งเหรอ
แม่นแซ่บเด้วะ เมื่อวานนี้ก็เก็บยอดอัน ยอดแคไปลวกให้
ฮะ
เก็บยอดแค
โอ้
เก็บยอดแค ยอดแค
คืนนี้ก็แกงส้มใส่ปลาทูตัว
เมื่อคืนน่ะเตี่ย
จ้า แกงส้มดอกแคอยู่เถียงนาน่ะ
อืม
ส้มใส่ปลาทู เหลืออยู่แล้วเอามาอยู่
อืม บักพริกอะ พริกขี้หนูสวน ดกเนาะว้าเนี่ย
หือ
พริกดก
ดกอยู่บ่
ดก
ยายแจมเอาไปทำเป็นหน่วยบ่พูดน่ะ
ไปปลูกอะเตี่ย
จ้าเอาจากนี่เดี๋ยวไป จากนางได้เบี้ยพี่นี่ก็คือว่าปีแม่เอากันมา บัวแม่บ่ทันกันเลย ไอ้ตัวเล็กนี่แม่ว่าซั่น ไอ้อ้อยอันนี้สิกันแล้วว่าจะ ทำไมเจอกันแบบนี้ ทำไมแต่ที่ไหนเราไปไหนทำไม เราไม่ได้แจ้งเฮ้ยก็เป็นแบบ อย่าเออเขาได้แต้มเดียวกันเด้อ อยากมาตะกี้รถเร็ว เมื่อนั้นน่ะ ไปจะมาป้าไปตายอย่างนั้นน่ะ ลูกกอก ลูกกอกยม
อืม น้องว่าเฮ็ดทางใส่ด่าง เอาเกี่ยวไป ตัดอันนั้น ตัด
เสียผักบุ้ง
เขี่ยผักบุ้ง
ผักบุ้งก็งามงามก็ตัดกิ่งซื้อก็ได้
มา เก็บผักขึ้นมาผักบุ้งมีแต่ยอดงามๆ ป๊าดผักบุ้ง ยอดงามคัก เดี๋ยวเดี๋ยวหาหม้องวางก่อน วางไว้นี่ละก่อน
เอ้ยอยากมองเห็น
เอาด่าง ให้น้องวาใส่ก่อน
อืม ลักตรื่นจังจ้า
ด่าง ด่างหาเส้นค่ะ ใส่แล้วก็สิลองลุ้นกันเบิ่ง สิได้บ่ <laughs>
มือสมัครเล่น
มือสมัครเล่น <laughs>
ไม่แน่ใจจ้า น่าจะมีเด็กข้างเจ้ามันมีเด็ก เอาเป็นมาถึงเป็นยังไงนอนเนาะ นอนเนาะ ไปที่สุดขาว บุญย้อนนี่เนี่ย เฮียมือติเฮีย
อืม
โอ้ยคุณล่ะหอยยอด
<laughs> ยามมืออีหลีล่ะ สองสามเนาะ <laughs> เอ้ย มือเพิ่นน่ะ เบิ่งผักบุ้งลอยเหี่ยมือเด้อปะวะ
หลายยอดเป็นบ่
หลายยอดอยู่ เริ่มใส่แล้วค่ะ พิสูจน์ฝีมือแล้วก็พิสูจน์ด่างใหม่ <laughs>
หมันหมัน
มันหมานค่ะ มันหมาน
บอกหาซื้อน้ำบ้านก็บ่อยากหาหลาย
อยู่พู้นมันแพงติยาย
สองร้อยห้าสิบกิโลสิยาย
โลละสองร้อยห้าสิบ
แพงเนาะ
เดี๋ยวครึ่งโลก็เอาบ่ได้
เอาคอห้องออกใส่จังได๋
เดี๋ยวปลูกผักเทียมน้ำเจ้าละปลูกได้จะปลูกนะ
สวมสิตัวเนาะ
แห่ผ่าตัดสมองมานำกันนี่ละ
เป็นจ้า เออป้าถึงขั้นได้ผ่าตัดสมองก็หนักเติบแล้ว
ก็มาที่ขับรถตำแล้วมันผ่าตัดสมองกันอยู่น้ำมูมันขนาด
โอ้
ไม่ว่ากันเสียลายไปนั้นผมมาเสียผมที่โตติดคุกก็
รวด
แบบนี้อีน้องไผ่เขินแต่ว่า มันว่ากันทีหรือของตัวมันเอาไว้ก้อนมาก่อน
อืมคือประมาณหลายๆตัวในคำแพง
<laughs> ติ
เอื้อยหิงมัน
เออ <laughs> วารินมันเอาปลา ไล่ตีนด่าง ไล่ด่างเบิ่งว่าสิติดปลาบ่ ใส่บ่ เราก็ใส่บ่โดนเดะล่ะเนาะ
จ้า
ประมาณจักครึ่งชั่วโมง เรา เรากวนน้ำมันหลายแล้วบ่เนาะว่า
อืมบ่ได้อันนั้นนะอันเฮ็ดแบบเขาใส่ฟีดเบ็ดนั่นแหมเอาแง่มาหว่านแล้วเราก็ตีน้ำซะ
โอ้ แบบ ตีน้ำติ๊งๆๆๆน่ะเนาะแม่นแม่นแม่น
เออเอาแง่พันมาหว่าน
เป็นเหล็กนะ
ด่างเรามันต้องไล่ลงสิตัว
ไล่ด่างไปเรื่อยๆ จ้า
อันนี้ด่างเราพันกันบ่ได้จัดระเบียบเด้
อืม
อื้อ
เดี๋ยวตอนแลงน้องวารินว่าสิยามก็สิได้ถามข่าวซุเด้อซั้นน่ะนี่ก็ได้ปลากาตัวหนึ่ง
ใบอันนี้ติด <laughs>
<laughs>
เพิ่นยังบ่ทันมาท่องเที่ยวเพิ่นกำลังตื่นตาอยู่
อืม
กับสระที่กว้างตอนเกี่ยวออกแล้ว
บ่มีไม้ดอกหวา
บ่บ่เห็นจะมีนะเพราะว่าถ้ามีก็คือศูนย์ส่ำนี้
อ่าค่ะสรุปแล้วน้องวารินไล่เบิ่งอีกแล้วก็บ่ได้ค่ะก็สรุปได้ได้ปลากาตัวเดียว
ได้ปากกาตัวเดียว
มื้ออื่นเช้าเนาะมื้ออื่นเช้าจั่งรายงานผลเด้อค่ะมื้ออื่นเช้าน้องวารินสิรายงานผลดอกว่าได้บ่ได้อ่าค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นเก็บที่เตรียมขึ้นละ
ค่ะอื่นเศร้า เตรียมขึ้นแล้วค่ะ แล้วไล่อันนี้ตีนดางไม่กัน
อ่าไล่ตีนดาง
หาจะของห้องของฮะ
อืม
หามัน
มาติดตามผลงานค่ะมื้อนี้หลังจากที่เมื่อวานใส่ด่างไว้แล้ว อ่าน้องวารินกำลังสิกู้ด่าง แต่ว่า
กู้บ่ฮะ
ปลาตายบ่ต้องกู้ดอกวารินอันนั้นซื่อๆ
ยามมาเลยเปีย
จ้าเอ้าเฮาถึงก็บ่มีคุใส่โอ้มีอยู่เนาะ ปลาตายค่ะเป็นปลาสลิดสี่ห้าตัว
ไม่ได้แล้วมันนั้น
นี่ค่ะผลงานน่ะ
เขาติดค่ะพอดีติดธุระ
โอ้ยวารินผุนยาไปพุ่นกระเบนหมดเลยพุ่นน่ะ
เอ้ย
ปลาปลาติดค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาคู่ให้ก่อนเด้อ
สลิดตัวสวยงามมาก
โอ้สลิดตัวใหญ่อยู่ค่ะ
เอาคือไม่ยามเราก็สางไม่เป็นเขาสางเราก็ใส่
อ่ะได้ได้ได้งั้นซั่นเอาเนาะมันจะง่ายเนาะ
เมียน
เอาค่ะเดี๋ยวน้องวารินสิสิกู้ด่าง
ไปต้องพูดออกมา
เอออะไปกู้ด่างมา
หืมสลิดไม่น่าเลยเราไม่น่าพลาดเลยเมื่อวานเนี้ย
โอ้ แสดงว่าตอนแลง
จ้าถ้ายามตอนแรงได้ไปกินบ้านไหมตอนแรงมาฮอดนะกะตะเวนค่ำพอดี
อืม อืม
ก็เลยรับย้ายเข้าบ้านไปเลย
บ่ได้กู้เมื่อวานเพราะว่าไปสีข้าวต่อค่ะสีข้าวหมู่เพิ่นต่อก็เลยบ่ได้กู้ด่าง
อื้อหือยุงกัด
ก็เลยสรุปว่าปลาใส่ถืกด่างตาย <laughs> โอ
เป็นแพ้เลยวะ แต่เสียดายเนาะตัวใหญ่ด้วยล่ะเจ๊
้ยค่ะหลายตัวตัวใหญ่พร้อมแม่น ถ้ามองไกลๆพุ่นก็แม่นอยู่ค่ะ โอ้ยวารินสิบ่เป็นสิบตัวพุ่นบ่นี่
มั้ง
อืมอ่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้น้องวารินกู้โอ้สโอ้ปลาดุกปลาดุก
เดี๋ยวลูกใจเย็นๆ
อ่ามีลุ้นมีลุ้นแม่นบ่
ค่ะ
มีลุ้นค่ะมีลุ้น
อุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ยดุก
โอ้มีแต่ปลาดุก
ดุกสองแล้วจ้า
ว้าว
ลูกผู้หญิงตัวเล็กๆประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จน้องวารินว่า อ่าเดี๋ยวรอเบิ่งผลงานนะคะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิปของสาวอีสานบ้านทุ่ง
เขาต่างแล้วเขาก็ซักใส่ไหมเนาะ
จ้า เอาขึ้นมาสางก่อนค่ะเอาหญ้าเอาหยังมันออกก่อนแกะปลาออกก่อน ค่อยสิลงใส่ใหม่ แสดงว่ามื้อนี้เราสางแล้วเราใส่ใส่แล้วช่วงแลงยามเลยวะ
แม่น
เออ
คิดว่าที่บัติธุระทั้งไหนกับว่านี่นะ
จ้า น้องวารินกำลังเริ่มกู้มาแล้วค่ะ
มันคิดอะไรอะสลิดวะ สลิดคิดติดกันละ เธอมาวิ่งอ้อมหลักกันยัง
หือ ด่างอ้อมรัก
จ้ะป่ามันพันหลังไปละ สลิดสี่ตัว
อืม ถอดออกบ่ล่ะ
ดูดิกัน เอออุ้ย
ได้แต่ปลาตาย <laughs> ปลาเสียงบ้อนน่ะค่ะ
ของตาย คุณเขาบ้อนที่คุณ ได้ยินบ่
ฮะ
เขาบ้อนที่คุณ
แม่น เสียงบ้อนละ
เขาซักดีๆเลยเขาสางดีๆซักดีๆแล้วเขาก็มาใส่ไหม
อืม
ถ้าด่างเขาประมาณอันนี้มันมันเป็นด่างห้าสิบตาหรือไงแย่ ถ้าแปดสิบตาหรือร้อยร้อยที่มันสีเลิกนะ
แม่นติ อืม ๆๆอืม
ความสูงนะเขาก็บ่ได้เบิ่งโตคูณมันเนาะ
อืม ๆ ๆ แม่น เอาพอดี
เขาก็ซื้อบ่เป็นน้ำ
เอาส่ำนี้ล่ะ พอเฮ็ดไหว
สำหรับลูกผู้หญิงตัวเล็กๆ
เออ ถ้ายาวหลายก็สิสางยื้อบ่ไหวล่ะ
เอ้ยอยากเจอผู้ชายรอริโอ เข้าใจเปล่า เออผู้ชายออริโอคืออะไร คุณค่าที่ดิฉันคู่ควร <laughs> มันเป็นตานั่นก็นั่นในกรุงเทพในเมืองก็
จ้าน้ำใสดี
เพราะว่าบ่มีน้ำเสียลงไง
แม่น บ่มีน้ำเสียอีหลีเด้อเนี่ย ใส โอ๊ย มีแต่ปลาขาวค่ะ มีแต่ปลาตายค่ะ ติดปลาสลิด <chuckles>
<laughs> เอ้ยได้ปลาขาวตัวหนึ่งไงนั่นน่ะเอ้ยไม่ใช่นี่สลิดสลิดนะจ๊ะ
อ้ายปลาสลิดคือหลายเดะล่ะรึหนองเนี่ย
เอ้าบ่เห็นมันตอดเบ็ดเขาเลย
เนาะ
จ้ะ ตัวใหญ่ด้วยนะน่ะ มีแต่แม่แม่ปลาสลิดเลยนะ แต่ท้องบวม <laughs> แค่เป็นบวมท้องบวมเลยเนาะ
<chuckles>
อุ้ยแต่ปติดธุระเมื่อวานนะเนาะ
แม่นอยู่
มายามก็จะได้ตอนแรงหลายเติบ
อืม
แต่ก็แปลกว่าอันนี้ติดถ้าติดตอนกลางคืนก็เมื่อกี้ชั่วโมงก็ตายนะ
ปลามันใจเสาะ
จ้าไม่ปากจะสอด มาใจหนักแน่นเหมือนน้องวาลิน
<chuckles>
เจนใจเอ้ยเห็นฝีมือล่ะบ่ ได้ดุกใหญ่สองตัวเลยนะมัม
อืม
ดาวจากเส้นน่ะ
ห้าเซน
ปลาสลิดมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวน่ะวะ อุ้ยได้ฮอดขอนไม้ค่ะ
จ้ะ
<chuckles> วารินหอบเอาขอนไม้นำ
ของแถมเตี้ย
ของแถม
ถอนไว้
อืม
แต่เสียดายเนาะ
เราบ่ได้ยามเมื่อวาน
ว่าเอ้ยงามมันนะดาวนะกันเนาะ
ตอนแลง
ยายยันแต่คนยามดังโอ้ยรักดัง
อืม
น้ำแต่ด่าง
มีไผมาเอาดอกว่ายาย ไว้มาได้บ่มา
มันเจียวก็ถูกนะ
ผลงานค่ะ เราไปสางดางกันค่ะใส่ปลาดุกนะ
เอาหอยข้าวบอดกันน่ะ
อืม ตาย จนว่าไม่กินแล้วเนาะว่าเนาะมันตายอ่ะ
จ้ะ ปลาอันสลิด
มีแต่ตัวใหญ่เด้นะปลาสลิดตัวใหญ่
แม่น
โอ้สิบกว่าตัวพุ่นน่ะ ไปเอา เอาทำจังใดบัดนี้เอาหอย
หอยค่ะ เดี๋ยวเทน้ำออกกัน
วาลินปลาดุกตัวใหญ่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ตัวใหญ่อยู่ค่ะปลาดุกนี่ค่ะปลาดุก ได้ตัวหนึงหรือสองตัวปลาดุกอ่ะ
สอง
ได้สองเตะ
ตัวที่มันเป็นสังละ
ตัวหนึงตาย โอ้โหนี่ดิตัวหนึงไงเอ้าบ่แม่นสดทั้งสองหรือ
ตัวนึงตายบ่แม่นบ่
ตัว ตัวหนึงตายตัวนี้โอ้ตัวนี้สดอยู่นี่
จ้ะมันมีตายตัวนึง
โอ้สดกับตัวใหญ่อยู่นี่นี่
ย่าง
อ้ายเฮ็ดจังไดเนาะมายุ่งแท้เนาะบัดนี้
ย่างกินกับส้มตำตรงลิ้น
น่านน้องวาลินว่าโอ้สดๆเลยค่ะปลาดุกอะ
ปลาดุกบ้านสุดๆ
ปลาดุกบ้านเด้อค่ะเนี่ย น้ำจืดน้ำในห้องในหนอง
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์สะอาดค่ะ
ของเนาะ ปลาติดหลายแต่เป็นปลาตายเป็นปลาสลิดปลาสลิดปลาขาวเพิ่นบ่ติดเนาะ
ปลาขาวบ่เห็นมีวะ
อืมปลาเค็งก็บ่ติด
ปลาเข็งก็บ่มามาแต่น้องลิด
แม้แต่น้องสลิด <laughs>
สลิดตายพรุ่งนี้หมอมา
อืมอ่ะค่ะขออนุญาต จั่งใดรอเบิ่งผลงานยายคุ
มือตอนปลดแล้วเนาะ
ตอนปลดแล้วค่ะ ผลงานใส่ด่างของน้องวาลินค่ะ ปลาทั้งใต้เป็นปลาเน่าปลาสลิดเน่าอันนี้ก็ได้ปลาดุกค่ะปลาดุกสองตัวปิ้งกินเที่ยงนี่โอ้ยแมงวัน
อืม
เน่าค่ะมันเน่า บ่ได้ยามง่ายมันเลยเน่า
เป็นจังไหนก็เปลี่ยนไปแล้วไปชะตากรรมของชาวโลก
หลังจากที่ยามแล้วค่ะรอบหนึ่งน้องวาลินก็ใส่ถิ่มไว้ เดี๋ยวรอบแลงเขาสิมายามเพิ่นว่า
อันใดจะ อยู่ห้วยเต้าก็ไปมื้อเช้านะน้ำห่วงเลียนเลียนอยู่
ลิ้นใส่ด่างรอบสองค่ะ
หาแต่ให้รถค่ารถเกี่ยวเขา
เพิ่นว่ามื้อตอนแรกเพิ่นสิมายามเบิ่งเพิ่นสิบ่ปล่อยให้ปลาตายว่านะ
จ้า
<laughs> เพิ่นยามช้าเกินไป
พูดอะไรอย่างก่อนที่สองเดือนนะ
อยู่ไส
อืมยักยักนี่
อยู่ทอแล้วเตี่ย
เบิ่งบรรยากาศน้องวาลินใส่ด่าง ด่างห้าเซน
นั่นลงตัวแล้วคันนี้
คุณยายโชว์ฝีมือตำบักถั่วบักถั่วปีค่ะ
เออ มันมีของซื้อ
บักถั่วคุม ตำบักถั่วคุมใส่บักกอเฮิม กับปิ้งปลาที่ถือด่างแล้วค่ะปลาดุก ตอนแรกชิมค่ะ คุณยายใส่เกลือแบบหนักมือ <laughs> ก็เลยเอาบักกอลงผสมเดี๋ยวชิมไหมชิมไหม คุณยายไหมคุณยายว่าเป็นกันผงนัวค่ะ อืมโอเคโอเค ค่ะแล้ว แซ่บแล้วแซ่บแล้วค่ะแต่ว่ารสเผ็ดซะเหลือเกิน
ลิ้นต่ำมาพี่ได้เผ็ดนะ
แม่นบอกว่าลิ้นกินเผ็ดเนาะ
สามสี่เมตรนี่แหละ
อืมใส่นี่ก็ได้ยายเดี๋ยวนี้ออกนี่ก่อน
อืมเขาก็กินเผ็ดเนาะ
เนาะ อืมยายกินได้หรือล่ะ ยายสิซั่วไหมแม่นบ่เนี่ย
ไม่ได้เด้ เออ
เออยายสิซั่วไหมค่ะ ยายกินเผ็ดบ่ได้ตำใส่บักกอกถั่วคุม ถั่วคุมถั่วปีถั่วแหล่ ว้าว หน้าตาตาแซ่บอ่ะยายตำยังบ่เนี่ยยายที่ตำเอาพอติดโคกยายกินเผ็ดบ่ได้ เห็นปะ
แม่น
อากาศหินคุณยายอ่อนปลูกไว้
เออแตกไปคนไปก็ได้
อืม ปกติจะแค่นั้น
บอกบอกแล้วก็หีบจักหีบจัก
อืมอืม
มีไผเฮ็ดอ่ะ
มันบ่ยายไผกินดีนะ
ไผกินได้เดียว ไม่เกี่ยว
อืม
แม่บ่ลองบอกตรงหรอว่ามื้อนี้
ฟาดคือมันบ่ออกหรอมั้งอ่ะ โอ้งากันถิ่นนะ <laughs> งากันถิ่นงา น้องวาลินเอาอย่างมาเอาโพดเอาโพยโพด
ยี่หอดไหม ยี่หอดไหมแหว
อ้าว
เอาว่าสิหักอันน้อยอ่อนไว้
อืม
เอาบอกตัวนะเจ้า
ให้หั่นล่ะบัดนี้ฟ้าวมาเบิ่งปลา
อืมมาเลยเอามา
สุกหรือเปล่า
ไปแล้วหนะโอ้สุกแล้ว
สุกเลิศยัง
น้อยสุกแล้วตั้งไห่ตั้งย่อยมาปะเนี่ย
เอ้ยน้ำตาแตก ควนเข้าตา
หมักสุกโอ
ปลาดุกนา
อืม
เวอร์
ยอดเลยค่ะสุดยอด
มือแรงมาเจอบ้านสียามกันมึงคำคำกัน
แซ่บ อืม ไม่ได้บอมบ่
เสีย เสียดายเนาะ
อื
ปลาสลิดจะโต
ไม่ได้
มแม่น
งาม
ไม่ได้ไม่ละ
อืม
ถ้าเกิดว่าอันเฮ้ยปลาสลิดก็มันติดตอนนั้น ทุ่มสองทุ่มมันก็เป็นที่ละ
แม่น ปลาสลิดหลายเนาะ
ปลาสลิดล่ะ
จะมาบ่
น้ำตายแล้วมันค่อยมาเกิดมาอันถูกเนาะ
อืม
<laughs>
เน่าเราค่อยมาติดด่างเลย
โอ้ยฟ้านี่สิมืดไปอีกจากมือก็
วันที่ยี่สิบห้า
เอาวิทยุเขาก็มิด
ฉันปิดไว้
น่ะ
เตี้ย
ไปว่าให้มันน่ะ
เอา
ว่าไปบอกมัน
มีแต่ยูมิด
ข้าวด้วย
สังข่าวอ่ะ
แม่อุตุมันมาจากไหนเขาก็จะได้ตั้งรับทันบ่
เอาติดอยู่
น้องวารินไปเบิ่งฟังวิทยุฟังข่าวพยากรณ์
เสียงดังเกินปะ
อืม ผ่อนกันหน่อยนะ
เอาไว้อ้อมๆนี่นะเอามาไว้อ้อมๆน่ะ
อืม
บ้านเขาอันอัน ยายคล้องเลยอีกอะ
เป็นหยัง
พาลูกน้องบ้านทัว
เป็นหยัง
เอ้ยบ้านเขาเออเฮ็ดเขาตำรวจ
เฮ็ดข้าว
อืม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 
หนองคายติเหรอ
เขาเฮ็ดตามกันบ่
เฮ้ย ไปกับไทยบ้าน
ตำรวจ
ซุมอัน
เพิ่นมีที
อืมบ่รู้อยู่หนองคายที่หลวง
อืมที่หลวงน่ะ ที่สาธารณะ
อืม
มันเป็นโคก เขาเลยพากันเอารถแมคโครไปจก เฮ็ดนา ได้คนละ
อืม
ยี่สิบสามสิบถุงพู้นเดะ
อืม
เฮ็ดนำกันห้าคนว่าซั้น
อืม
ไปนอนอยู่บ้านเขาหั้น
อืม
ไปว่าหั้นน่ะ
ไปหยังยายไปเฮ็ดหยัง
ไปนครพนมน่ะ ไปเที่ยวนครพนมน้อง เพิ่นอั่น
อืม
ไปโคกๆแล้ว
อืม มาค่ะกินข้าวเที่ยงนำกัน อุปกรณ์นี่ก็ตำแซ่บอยู่ด้วยเนาะก่อฮอนแลนเนาะตำแซ่บบ่
อันแลนะ แซ่บอยู่ มันมันมันเนื้อมันหนาแล้วก็มันหวาน มันอ่อนดีน้ำ ตะกี้ซื้อเพิ่นกินลูกละยี่สิบห้าบาทเนาะ
อืม
ลูกใหญ่ขนาดนั้นสามสิบบาทเนาะ
อืม ห้างแตน ตอดน้องวารินน้องวารินก็เลยสิเอามาเป็นเหงือเงียเงียสิบเบ็ดเลยค่ะห้างแตนทั้งบ่ใหญ่ ใครจะเบิ่นบ่บวม ตอนนี้มันก็บวม
ตอดปากเนาะค่ะ
โอ้ของยายอ่อนนั่นเด้เออ
ปากเว้ย
มันเจ็บน่ะ
อ่า
โอ้ยเงือดไหลเนาะสนอก
ปากเว้ยเพิ่งซื้อแล้วตอดปาก
เอ้ย บ่ว่า
ตอดตาก็ตูบเลย
อืม
ตอดปากลูกอีเงินได้เบิ่งดีเนาะ
ตอดเลยดิอุ้ยตายโทษ
บอกแล้ว
ปากมันเลย
ปลาลุง
บอกแล้ว ไม่ว่ามันเจ็บ
นี่เลยพ่อเป็นบ้านะแซ่บอ่ะ
อืม เนาะ อืม อืม มากำสินว่าเป็นบ้า
อย่าบอกว่าคนจีนพากันเป็นบ้า
เป็นบ้าขึ้นมาความผิดนี่แล้ว
ยังว่าอยู่
อืม
เขาเป็นสาวน้อย
อืม
แต่ว่าเส้นนี้เนี่ย
ถ้าเกิดว่ามื้อ
นั่นเหรอ
อื่นนี่บ่มีหม้องไปบ่มีรถมานี่ แต่อยากไปหางมหอยเนาะ
เออถึงห้องเลย
ยายสิบ่พามาเฝ้าเด้อยายสิพามาเฝ้ารถ
ก็ นี่แหละก็มีแต่ช่วงเข้ามานี่แหละ
อืม มื้อวันศุกร์บ่
มันสุก
แต่เสาร์ที่ใครอยู่แม่นบ่ล่ะ
อืม อันนั้นเพิ่นตำแบบไหนของเพิ่น
เนี่ยเอา
แต่บ่เผ็ดค่ะนี่ค่ะปลา
เนี่ยเอาซื่อๆนะ
กินเลยอะ
เลย
กินเลยเนาะ
จะจับให้เธอคุยยังไงได้ไหม
เนาะ
อันอัน
อืมค่ะหกตัว
สอดสอดเอาอันปลอดสารอันชูรสเนาะ
<laughs> ใส่เกลือเค็ม
อืม
อัน ถ้าแม่นเฮาเอาด่างเนื้อส่อนนี่ มันก็สิเป็นปลายไม้แน่ก้อนนั่นน่ะ
อืมแม่นไม่ไผ่ยังหลายอยู่
ลำไม้น่ะ แต่บ้านดีดีเด้อบัวบัวบัว
วันนี้ได้นั่นเตี่ย
จ้ะ
มันผักตบนะ
นั่น
เมื่อวานนี้เพิ่นบ่ค่อยได้เพิ่นแบบว่าเพิ่นค่ากันเอากันแล้วจะไปเอาของขี้เก่าเพิ่นนะเรียน
แม่น
น้องให้กระจาย แล้วบ่ไปเอาก้อนใหม่นะ
ก้อนแน่นเพิ่นบ่ฟังไปเอาเพิ่นไปเอาก้อนแตกแล้ว
อืม แม่น